วันนี้พาน้องเซเลมารับอากาศบริสุทธิ์นะครับ ช่วงนี้ไข้ โควิท19 นะครับ เยอะ อันตรายนะครับช่วงนี้ ก็ อุปกรณ์ที่สำคัญในการเดินทางนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ผ้าปิดจมูกนะครับ อันนี้ผม เพิ่งใส่เมื่อกี้ ก็พกติดตัวนะครับ เวลาเดินไปชุมชนหรือตลาดนะครับ ก็ รีวิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้รีวิวพาน้องเซเลมา เที่ยวนะครับ บึงประจำหมู่บ้านของผมเองนะครับ ก็มารับลม นะครับ ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันตรายจากโรคโควิดนะครับ นี่ ครับ น้องเซเลยังมีมนต์ขลังนะครับ สวยงามนะครับ ครับบรรยากาศนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นบึงประจำหมู่บ้านนะครับ มีชะโดเยอะนะครับ ผมมาตกเมื่อวานได้2ตัวนะครับ นี่ครับเพื่อนกำลังตีตกชะโดอยู่นะครับ นู่นนะครับ เรือเห็นไหมครับ เรือ ตรงโน้นนะครับ มีคนตกอยู่2คนนะครับชะโดนะครับชะโด นี่ครับ น้องเซเลนะครับ มารับลมนะครับ ยามเย็นนะครับ พาน้องเซเลมารับลมอากาศตอนเย็นนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ4 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศของต่างจังหวัดนะครับ ค่อนข้างจะดีครับ บึงก็จะมีบัวนะครับ มีต้นบัว แต่ไม่ใช่บัวแดงนะครับ ส่วนน้องเซเลของเรา นี่ครับ น้องเซเลของเรา เล็กแต่แจ๋วแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็พาน้องเซเลมา รับลมตอนเย็นนะครับ อากาศ ช่วงนี้ก็ร้อนๆหน่อยนะครับ แต่ว่าโรคโควิท-19 กำลังแพร่ระบาดเยอะนะครับ ก็มาสถานที่ใกล้ๆที่สุดก็คือหมู่บ้านตัวเอง ครับ รับลม รับอากาศนิดนึงครับ ขอบคุณครับ